พี่แอดมินก็คือตอบไวยิ่งกว่าคนในครอบครัวอีก แล้วก็เวลาสอบถามอะไรก็สามารถตอบคำถามได้ทุกอย่างเลยค่ะ ก็ช่วงที่จะเข้ามหาลัยอะค่ะ รู้สึกว่าเหมือน ไม่มั่นใจหลาย ๆ เรื่องไม่ว่าจะเป็นที่ UK หรือว่าที่ไทย แต่ว่าเหมือนพี่แอดมินก็คอยหาข้อมูลมาช่วยแบบแก้ปัญหาทุกอย่างเลย
สมมติงงแบบสับสนเรื่องคณะอะไรอย่างนี้ถามพี่เขาพี่เขาก็จะหาแบบ information มาให้แล้วเราก็จะเหมือนรู้ว่าเราต้องเอาคะแนนยังไงบ้างก็ถามพี่ๆแอดมินได้
ก็ถ้าอย่างตอน SAT อะค่ะ ตอนนั้น SAT ก็คือเหมือนมีปัญหาเรื่องอายุหรือเรื่องอะไรสักอย่างหนึ่งโทรหาพี่แอดมินให้ช่วยพี่แอดมินเขาก็คือประสานงานให้เลยทันทีค่ะ ถ้าไม่มีคุณครูแล้วก็พี่ๆแอดมินที่ The Planner รวมกับโชคอะไรหลายๆอย่างจากทั้งตัวเองแล้วก็ทั้งที่บ้านก็คงติดมหาลัยยากค่ะ
ผมชอบ The Planner ทั้งแอดมินแล้วก็คุณครูเลยครับ แอดมินเขาอธิบายเกี่ยวกับมหาลัย ช่วยทำเรื่องมหาลัย ช่วยพาผมไปสอบอะไรประมาณนี้ สมัครสอบให้ผมเยอะมากๆเลยครับ เขาช่วยแนะแนวเกี่ยวกับมหาลัยด้วยครับ
ก็สอบถามพี่ๆเขาว่าเราต้องเตรียมเอกสารอะไรเป็นพิเศษไหม พี่ๆก็ยินดีที่จะช่วยตอบเลยครับ ว่าแบบถ้าเราจะเข้าคณะนี้เราต้องยื่นอันไหนบ้างไปในเว็บไซต์ไหนบ้าง ซึ่งดีครับ
ก็ผมรู้สึกว่าง่ายเวลาเราจะสอบก็ง่ายดีครับ เพราะว่าผมก็ถามพี่แอดมินแล้วก็ให้พี่เขาสมัครสอบให้ผมก็รู้สึกว่าสะดวกสบายดีครับ
รู้สึกว่า พี่พี่แอดมินจะคอยดูแลมากกว่าที่อื่นค่ะ พี่เขาเป็นคนช่วยสมัครสอบทุกอย่างเลยค่ะ ลงข้อมูลแล้วก็ส่งที่ที่สอบแถวบ้านมาให้ดูว่าแบบอยากเลือกที่ไหน แล้วก็แนะนำว่าควรเตรียมตัวไปยังไง หรือว่าไปก่อนเวลายังไงแบบครบเลยค่ะ
พี่ admin is like every time I walk out, he'd be like bye bye, like bye bye ครับแบบเดินทางปลอดภัย and it's like really nice and kind. And every time I come in, it's like greet and welcome.
ทำให้หนูมั่นใจได้ว่าแบบเรียนที่ The Planner แล้วหนูน่าจะมีเป้าหมายที่ชัดเจนได้ แล้วก็น่าจะเข้ามหาลัยที่หนูอยากเข้าได้
ก็ปกติแล้วเป็นคนที่ไม่ค่อยคุยกับใครแล้วจะรู้สึกเหมือนอึกอักไม่รู้จะพูดยังไงดีแต่ว่าพี่ The Planner ที่ข้างหน้าเขา friendly มากๆ ก็เลยคุยกันสนุกมากค่ะ First impression
ก็ first impression นะครับ ก็จะเป็นพวกบรรยากาศห้องเรียนอะไรแบบนี้ครับน่าเรียนมาก
ผมแนะนำ The Planner มาก ๆ เลยครับ เพราะว่าทั้งแอดมินแล้วก็คุณครูที่ใจดีคุยกันเหมือนเพื่อนเลยครับ
เรียนแล้วแบบเพลินแล้วเวลาผ่านไปเลย รู้สึกเหมือนว่าไม่ได้เครียด ก็หาได้ยาก tutoring center ปกติครับ
ติวได้ตรงจุดแล้วก็มีพี่พี่แอดมินคอย take action ตลอดเวลาค่ะ
มาเรียนกันนะคะ
ติดตามข่าวสารผ่านโซเชียลมีเดียของ The Planner Education ไม่พลาดข่าวสารมหาวิทยาลัย และความรู้ดีๆ แน่นอน สมัครติว add ไลน์ @theplanner.